ปัจจา อนิฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุสั ยะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยา ปัจจา อนิฆา สุขีอัตตานัง ปริหา รันตุสัพเพ ทากินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยา ปัจจา อนิฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพ เพ เหตุทิมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยา ปัจจา อนิฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยา ปัจจา อนิฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุราติมายวินิปายทิสายวินิปา ติกาอเวราโหนตุอัพยา ปัจจาโหนตุอนิฆาโหนตุสุขีอัตตานังปริหา สัพเพ ปัจจิมายาทิสายวินิปา ติกาอเวลาโหนตุอัพยา ปัจจาโหนตุอนิฆาโหนตุสุขีอัตตานังปริหา รันตุสัพเพ อุตตรายทิสายวินิปา ติกาอเวลาโหนตุอัพยา ปัจจาโหนตุอนิฆาโหนตุสุขีอัตตานังปริหา สัพเพ ทักขิณายะทิสายะวินิปาติกา อเวราโหนตุอัพยา ปัชฌาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหา รันตุสัพเพ ปุราธิมายะอนุทิสายวินิปา ติกา อเวราโหนตุอัพยา ปัชฌาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายวินิปา ติกา อเวราโหนตุอัพยา ปัชฌาโหนตุอนิคา ขีอันตานังปริหารันตุสัพเพ อุตตรายะอนุทิสายวินิปา ติกา อเวราโหนตุอัพยา ปัชฌาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ทักขิณายะอนุทิสายวินิปา ติกา อเวราโหนตุอัพยา ปัชฌาโหนตุอนิคา อัตตานังปริหารันตุสัพเพ ติมายาทิสายวินิปา ติกา อเวลาโหนตุอัพยา ปัจจาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายาทิสายวินิปา ติกา อเวราโหนตุอัพยา ปัจจาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุรัตถิมายาทิสายเปตาอเวราโหนตุอัพยา ปัจจาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหา ปัจจิมายาทิสายเปตาอเวราโหนตุอัพยา ปัจจาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุตตรายทิสายเปตาอเวราโหนตุอัพยา ปัจจาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหา รันตุสัพเพ ทาคินายทิสายเปตาอเวราโหนตุอัพยา ปัจจาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุราธิมายาอนุทิสายเปตาอเวราโหนตุอัพยา ปัจจาโหนตุอนิคา ขีอันตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจจิมายาอนุทิสายเปตาอเวรา โหนตุอัพยา ปัจจาโหนตุอ นิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ยาอนุทิสายเปตาอเวลาโหน ตุอัพยา ปัจจาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ทาคินายาอนุทิสายเปตาอเวราโหนตุอัพยา ปัจจาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ เหตุทิมายาทิสายเปตาอเวราโหนตุอัพยา ปัจจาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายาทิสายเปตาอเวราโหนตุอัพยา ปัจจาโหนตุอนิคาโหน ตุสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิทัสสะ กาเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิโมติสัพเพ สังสัตตานังปีระนังวัจเจตวาอปีละนายะอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจ อปริยาทาเนนวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายสะเพ สัตตาอเว ริโนโหตุมาเว ริโนสุขิโน โหตุมาทุขิโนสุขิตาตาโหนตุมาทุขิตาตาติอิเมหิอัตตหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายติติเมตตาตังทังมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปา ทา ปริโยธาเนหิโมจติติวิโมติเมตตาจะเจโต วิโมติจาติเมตตาเจโตวิโมติเมตตารามวิหา รภาวนา นิธิตัง สาธุ เอามาสูตรแปลจากบทหนึ่งเนาะ พระสูตรมนต์ สูตรเมตตาหลวง เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อย อ่า พอดีมาสูตรแปล ต่อจากเมื่อวาน หน้าที่ อ่า หน้าที่หกสิบ หน้าที่หกสิบ ต่อไปยังสูตรห้าสิบแปด หันธรรมยังวัตถิสุตตปะทัง พนามเส ปัญจหิภิกขเว วัตถิหิวัฏฐมาโน อริยสาวโก อริยายาวัตถิยา วัฏติสาราธายิจะโหติวราธายิจะกายัสสะ ดูราภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกผู้เจริญด้วยธรรมอันเป็นเหตุให้เจริญห้าประการชื่อว่าย่อมเจริญด้วยธรรมอันเป็น เหตุเจริญอย่างประเสริฐชื่อว่าเป็นผู้ถือเอาสิ่ง ที่เป็นประโยชน์และชื่อว่าเป็นผู้ถือเอาสิ่งที่ประเสริฐแห่งกายคือชีวิตกตมาหิปัญจหิ ดูราภิกขุทั้งหลาย ธรรมอันเป็นเหตุให้เจริญห้าประการ เป็นอย่างใด สัทธายวันทติสีเลนะวันทติสุเตนะวันทติจาเคนะวันทติปัญญายวันทติ อริย สาวกยอมเจริญด้วยศรัทธายอมเจริญด้วยศีล ยอมเจริญด้วยสุตายอมเจริญด้วยจาคะ และยอมเจริญด้วยปัญญา อิมาหิโข ภิกขเวปัจจยวัตถิหิวัฏฐมาโน อริยสาวโก อริยายวันติยาวันทติสาราทายิ จะโหติวราทายิ จะกาญาสา ติ ดูรา ภิกขุทั้งหลาย อริย สาวกผู้เจริญด้วยธรรมอันเป็นเหตุให้เจริญห้าประการนี้แล ชื่อว่ายอมเจริญด้วยธรรมอันเป็น
อย่างประเสริฐ ชื่อว่าเป็นผู้ถือเอาสิ่งที่เป็น
ประโยชน์และชื่อว่าเป็นผู้ถือ เอาสิ่งที่ประเสริฐแห่งกายคือชีวิตสัทธายาสีเลนะจะโยปวัฏฐติ อริย สาวกผู้ใด ยอมเจริญด้วยศรัทธาและศีลปัญญายาจาเคนะสุเต นะจุพยัง เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสุตาจาคา และปัญญาทั้งสองฝ่ายโสตาทิโส สัมปุริโส วิจา คโน อริยสาวกผู้เส้นนั้นเป็นสัพพบุรุษมีปัญญาเห็นแจ่มแจ้ง อาทิยติสารมิเทวะอันตโน ชื่อว่าเป็นผู้ถือเอาประโยชน์แห่งตนในโลกนี้ไว้ได้โดยแท้ อิติ ด้วยประการฉะนี้แล สาธุ เอาต่อไป นั่งสมาธิเจริญภาวนา